ว้าว
โอ้โหนู่นอยู่ในนู่น
มากันต่อนะคะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้ ไม่อยู่นู่นไปออกนู่น
แม่มึงหนีลงไปทั้งสองมันนี่อุ้ย
มาทำไม ฮะ
จะว่ามันก็ว่ายได้อยู่เด้อนั่นน่ะ
ได้ได้ หนูจะลงมาทำไมล่ะลูก อาสุกขึ้นไปขึ้นไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับแม่กับพี่ขวัญ ปล่อยอีตังมันไว้
มันจะลงไปอีก หรือเปล่านะ
เออปล่อยมันไป ตัวเองอ่ะลงไม่ได้
เอาเอาเอา ขาไม่ถึงก็ขึ้นมา พันมีตังกับมีสุขนะคะเป็นพันบีเดิล
บีเดิลใช่ไหม
ถ้าเป็นบี จริงๆแล้วพันจริงๆคือบีเกิลผสมพุดเดิ้ลแต่รวมกันเป็นบีเดิล ฮะ ลงเหมือนเดิม
เออไป โอ้มันนึกว่าพ่อตกน้ำหรือเปล่า ดูนะคะครั้งแรกของสุก สุกลงลงน้ำนะคะ หมาพิการนะคะ
เงียบกิ๊บเลย
มันนึกว่าพ่อตกน้ำหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแม่ก็ว่างั้นแหละ
มันนึกว่าพ่อตกน้ำมันจะลงมาช่วย
เอานะคะ <laughs> เมื่อกี้เห็นมันลงไปด้วยนะคะจับไม่ได้
กำลังจ้องว่าจะเอาตัวไหนดี
อู้มาดูต่อค่ะ
ตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีนะ
เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ได้
ตัวไหนดีนะ เอาตัวอ้วนๆดีกว่านะ
จะได้มีเนื้อเยอะ ตัง นี่นะคะตังเคยไปหลายรอบแล้ว อู้ตัง ตังเอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวไหนดี <laughs> เอาตัวนี้ดีกว่า <laughs>
ถ่ายไว้นานๆ
ลงมาจับในอ่าง
ฮะ
จะรวมช็อตเฉพาะอีตังอย่างเดียว ถ่ายไว้นานๆ
ตัง ไปแล้ว
เอาไปแล้วนะคะ สุกก็ไปแล้วนะคะ
ตังตัง ตัง
ดูนะคะ
เลือกอยู่นะคะว่าจะเอาตัวไหน ไปทางนี้กันเถอะค่ะ
ทำไมจับไม่ได้สักทีล่ะแม่
ปลาแหพ่อเตี่ย
ไปดูพ่อจับปลากันดีกว่านะคะ
อันนี้มันตัวอะไรล่ะแม่ทำไมมันจับไม่ได้สักทีล่ะแม่ ฮะ
ปลาตะเพียน ตังรู้จักปลาตะเพียนไหมตัง ตังบอกว่าตังไม่รู้จัก มันไม่เหมือนหนูเลย แต่ว่ามันไม่เหมือนหนูแถวบ้านเราเลย
ลองข้างนู้นเลย
ตังบอกว่าทำไมมัน ทำไมมันจับไม่ได้สักทีล่ะ พยายามอยู่นานแล้วนะนี่ จนน้ำขุ่นหมดแล้วค่ะ ยังหาตัวปลาไม่เจอเลยค่ะ มันไปไหนแล้วล่ะแม่ มันไปไหนแล้วล่ะแม่
<laughs> ตังทำไมตังไม่ใช้เท้าจับล่ะ แล้วตังค่อยเอา
ตังบอกพี่ขวัญมาลองดูไหมพี่ขวัญ
ไม่เอา
พี่ขวัญมาลองดูไหม
ไม่ ตัง จับไม่ได้สิ
จับได้ไหมตัง จับได้ไหม
ทำจนน้ำขุ่นมาแล้วทำไมยังหาไม่เจอเลย
นั่นน่ะสิ ตัวอะไรทำไมมันจับยากจัง
โอ้ย โอ้ย รู้จักปลาตะเพียนไหมตัง นี่มันปลาตะเพียนนะ
ทำไมมันจับยากจัง
รู้จักไหม
ตัวอะไรล่ะฮะ
ปลาตะเพียนตังรู้จักปลาตะเพียนไหม แม่ทำไมปลาตะเพียนมันจับยากจัง
นั่นน่ะสิ พุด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 อยู่นี่
<laughs> ดูหน่อยนะ
ปลานิลตัวเดียว ไม่อยู่อีกแล้ว สงสัยจะต้องทิ้งไว้นานๆให้มันแบบนิ่มเลย เดี๋ยวจะข้ามไปติด
<laughs>
เปียกหมดแล้วนี่ ไม่ได้สักที
แม่ทำไมปลาตะเพียนมันจับยากจัง
นั่นน่ะสิ
ตังโกรธแล้วนะตังไม่อยากจับนะนี่ ตังจะเอาไปกิน ตังอยากกิน
อยากกินแต่จับไม่ได้สักทีนี่
มาแล้วค่ะมีสุกเอ้ยสุกสุกสุกหยุดหยุด
ตั้ง
ตัวช่วยแสนวุ่นนะคะ
ตั้งนี่ตั้งตั้งตั้ง
ตัง ตัง พ่อได้ปลาหมอเหรอ
ปลานิลลูก
ปลานิลลูก
แม่ทำไมมันมีปลาอะไรเพิ่มเข้ามา ปลานิล
ปลานิล
ตังไม่รู้จักปลานิลเหรอ ตังบอกตังจะจับปลานิล ตัวใหญ่กว่า ตัวช่วยแสนบุญของเรานะคะ
ยังไม่ได้สักทีเลยค่ะ
ตังบอกว่าตังจะเอาไปกินจะจับไม่ได้สักที
เออจับไม่ได้ไม่ได้กินเด้อข้าวเที่ยงวันนี้อ่ะ
ตังตึงตังตังตัง แม่ แม่ขอแล้วขอจะซื้อต้นไม้มา ดูตัง แม่อัดวิดีโอใช่ไหม ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดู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 
ดูปฏิกิริยา
ดูมี ดูมีตังนะคะ เห่าปลานะคะ
อุ้ย หนูก็ตกใจเหมือนกัน สุก
หมา หมาไม่เคยเห็นปลาใหญ่นะคะ ตัวอะไรล่ะตัง
หื
ตังตัวอะไร
ปลากะอะไร
ตัวอะไร เออ
ไม่รู้จักปลาเหรอตัง
ตัวอะไร ปลาเลยทำไมมันใหญ่จัง เคยเห็นแต่ปลาเล็กๆไล่จับอยู่เมื่อกี้นี่
หมาผู้หญิงนะคะเพศเมียทั้งสุกทั้งตังเลยนะคะเป็นเพศเมีย
โตอีหยังล่ะ ฮะ มันโตอีหยังล่ะ
หมาก็แบบ
อีพ่อข่อยได้โตอีหยังมาละบัดนี้
ไงซ้ำกันเลยว่า
ปฏิกิริยาหมากับปฏิกิริยา ปลา แม่ อันนี้อะไรอ่ะ
ทั้งเห่าทั้งเห่าทั้งกลัวนะคะ มันสิกัดข่อยบ่นอ ตัวใหญ่ๆนี่มันสิกัดข่อยบ่นอ อีพ่อข่อยไปเอาตัวอีหยังมาละบัดนี้
เอามากินเหรอ จะเอามากินเหรอเนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ย ปลากระหู้นะคะ <laughs> ตังกลัวปลากระหู้หรือไง
เกิดมา เกิดมาข่อยก็บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อโตอีหยังมาใหญ่แท้
แม่พูดภาษาอีสานเลยเหรอ
มันเป็นโตอีหยังล่ะนี่
แม่คะ
โอ้ย
แม่
อย่าเด้ออย่าเด้อข่อยกัดเอาเด้ อย่าเด้อ อย่าเด้อข่อยกัดเอาเด้
แม่ แม่แม่คะทำไมทำไมปลามันต้องมีอันนี้แล้วแล้วทำไมแล้วทำไมเวลาหายใจมันต้องเห็นข้างในมันคะ
ไม่กลัวพ่อแกล้ง
ไป
กลัวพ่อแกล้งนะ
มาตีตรงนี้ให้อีกหน่อย
แม่